สบายดีตอนแรงแรงตอนแรงวันพฤหัส จ้าตอนแรงวันพฤหัสนะจ้า สบายดีสปีดายเด้อ พาพี่น้องป้องป่ายมาชมบรรยากาศยามแลง ก็เจ้าสิไถนาแล้ว เจ้าสิไถหุดให้หุดนาแล้วพี่น้องเอ้ย หน้าตีนบ้านเนาะไถยามใดก็ได้ อืม อันนี้เฮือนสาวแตจ้ะ เฮือนสาวแตอันนี้เฮือนหลังน้อยๆคอยรัก <laughs> หลังน้อยๆคอยรักจ้า ย่างออกมาก็เป็นทุ่งนาเนาะจ้ะเนาะ นาใกล้บ้านบ้านใกล้นาจ้า นาผัวใกล้บ้านนาค่อยอยู่ปูนโคก พาพี่น้องมาชม โคกก็ไปมาแล้ว มาชมบรรยากาศ หนองสะเพิ่น หนองสะบ่มีหยัง หนองสะซื่อๆนี่นาตีนบ้านพี่น้องเอ้ยค่ะ ตะเวนกำลังสิตกดินเด้อค่ะ ตะเวนกำลังตกดิน นี่พี่น้อง สี่หกโมงอะไรนี่ห้าโมงสี่สิบหก แดดขนาดนี้เลย ปีนหัวเด้อปีนหัวเว้ย <laughs> ปีนหัวพาพี่น้องไปเบิ่งผู้กาผู้กางามงามผู้เขียวอือลืออยู่ โอ้ย หัวหน้ามาจับจ้ำพี่น้องเอ้ยสิ้นขาดวันนี้เลยนะ สิ้นเกาะหน้ามาจับพี่น้อง สิ้นขาด อึ๊บอึ๊บโอ้ย สิ้นเกาะหน้ามาจับ <laughs> มาเบิ่งกากับเจ้าเขียวอื้อลือพี่น้องเอ้ย เขียวอื้อลือ ยังไม่ดำเลยพี่น้องเอ้ย กายังสั่นอยู่ สิ้นเดือนพระเจ้าจึงดำ ผู้กับเจ้ากาก้อนกับเจ้าก็ดำก้อน ผู้เอาหลังกับเจ้าก็ดำหลังจ้ะ โอ้ยน้ำ ขี้ตมเด้อบัดนี้ <coughs> ขี้ตมเด้อพี่น้องปองป่ายเด้อ ไปลุยไป เออเออเออ ลุยไปลุยไป สี่หกโมงละแดดยังป่านว่า สามโมงสี่โมงฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งตาเกาะตากานี่พี่ ยังดำบ่ได้ ปู้เกียดโดดจำเลย นี่กายังน้อยอยู่พี่น้องเอ้ย <coughs> กายังบ่ใหญ่กายังน้อยอยู่ลกก็ยังลกบ่ได้ลกก็ขาดเลยแหละนี่ กาสามตาสี่ตาสามตา หนึ่งตา สองตา สามตา โทษว่าแดดนะพี่น้องเนาะ ยางทางพี่กำลังปูหลูอยู่พี่ นี่ ยังปูหลูอยู่ทางพี่พี่น้องเอ้ย ยังอ่อนอยู่อันนี้ ปูหลูอยู่พี่น้องเอ้ย อืม บุกป่าบุกดงมาให้พี่น้องเบิ่งนำ นี่ อันนี้ก็สิ้นเดือนเพื่อจังได้ดำพี่น้องเอ้ย <coughs> ยังน้อยอยู่เบิ่งแน่กว่านี่ <laughs> แน่กานี่ กาสิแตกเนาะ ยังบางอยู่หาสิตกมือค่อยมานี่เองอันนี้ ได้เดือนหนึ่งละพี่น้องเอ้ย ลกทางนั้นแล้วเราก็มาลกต่อทางนี้เลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งไปน้ำกัน มาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง <coughs> ก่อนกลับประเทศไทยจ้า ทุ่งไห่ทุ่งนาเนาะเอา เอาพาพี่น้องมาเบิ่งกันบรรยากาศแล้วก็สิพาพี่น้องเข้าเมื่อได้ได้บัดนี้ได้ อืม สิพาพี่น้องเข้าเมื่อละ เออนี่ผู้ใด เอาเบิ่งก่อนนี่ผู้ใดย่างมา โอ้จะมาแต่นา มาแต่นามาแต่นา หาบพี่สั่งหาบเฮ็ดบ่ นี่คือหาบคือคอนแท้ๆดอกคันเฮ็ดก็สิซื้อเอาเฮ็ดเพาะเฮ็ดเพอค่ะ
ที่มีเห็ดเพาะแม่สาวเอ้ย
อ่า เมื่อมีเฮ็ดเพาะเฮ็ดเพอแล้วเฮาสิซื้อเอาน้ำจักโล พอได้เมื่อแกง อืมเออ อืมมันมีเฮ็ดแล้ววะ ไปเมื่อเฮาก็ได้ แล้วพี่น้องมาชมบรรยากาศแล้วก็เมื่ออะไรไปเลย มาแต่ให้แต่นา ป้านี่ละ บ้านลุงอยู่บ้านนี่แหละ เป็นเอ้ยน้องเดี๋ยวเปิดในหมู่บ้านให้ค่อยหมู่บ้านน้อยบ่แม่นหมู่บ้านใหญ่เนาะ หมู่บ้านบ่ฮอดร้อยหลังคาซ้ำ โอ้มืดแล้วบ่พี่น้องบัดนี้ มืดแล้วเนาะ <laughs> มาตั้งแต่ ห้าโมงมาตั้งแต่ห้าโมงสี่สิบหก จนตอนนี้จักโมงแล้วนี่ เอา ไปไปในเข้าในบ้านตะเวนจนตกดินแล้วนี่ ยังบ่มืดเลยพี่น้องตะเวนตกดินก็ได้ ข้ามหัวอีกอะเด้อ เมื่ออ้าไม่อย่างกบบ่ อ้าโลดโอ้ เขียดทางแอดเด้อ ฟังเขียดทางแอด ข้ามมุกมาจัก พักเวนกำลังเกิด นี่ผักเวนกำลังเกิดเลยพี่น้องเอ้ยนี่ เจ้าดำน้ำมันก็ได้กินนะ แกงหน่อไม้ใส่ แกงหน่อไม้ห้ามผักกะเอาผักเวทแล้วป่ะนี่ เอามันนี้เจอกันใหม่เด้อจ้า เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีจ้า สบายดี เอาหลังจากนั้นกลับมาฟังเสียงเขียดตังแอดเด้อ เสียงตีกลองแรงพี่น้อง ค่ำแล้วตีกลองแรงเลย พาพี่น้องชม เกียรตังเอ็ดห้อง ตีกลองแรงแล้วไปแบบนี้ เอาเฮือนเลยเด้อแบบนี้เด้อ สำบายดี